ผมศาสตราจารย์ดรอรรถกรเก่งพล เป็นอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ คือผมมีความเชื่อว่าอาจารย์ทุกท่านเนี่ยควรจะทำการสอนแล้วก็ทำวิจัยอย่างต่อเนื่อง และผมก็ทำงานวิจัยทางด้าน Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ มาตั้งแต่เริ่มต้นการเรียนจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจของผมจริงๆก็คืออยากจะสร้างคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น และอยากจะทำให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มีผลงานวิจัยในระดับ สากลครับ นักวิจัยในแบบผมเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยผมอยากจะทำให้ คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้น ดังนั้นเราก็จะต้องทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้มีประโยชน์กับคนไทย อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือเราควรจะทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็นำงานวิจัยนั้นไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ให้กับคนไทยและสังคมของคนไทย ส่วนอันที่สามเนี่ยก็ควรจะสร้างนักวิจัยหรือนักศึกษาให้มีคุณภาพสูงยิ่งกว่าผม เก่งกว่าผม เพราะว่าหากนักศึกษาของเรามีคุณภาพสูงกว่าอาจารย์ ก็จะทำให้ประเทศไทยของเรามีการพัฒนาและสังคมไทยของเราก็จะดีขึ้นจากการที่เราได้พัฒนานักศึกษาครับ อะไรคือความท้าทายเนี่ยผมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็มีความท้าทายทั้งนั้น แต่กำลังใจของผมก็คือลูกของผมเองครับ ลูกเนี่ยก็ทำให้ผมมีกำลังใจ เวลางานมันยากหรือมีปัญหาอุปสรรค ก็จะทำให้ผมเนี่ยก้าวข้ามมาได้ด้วยกำลังใจจากลูกๆทั้งสองท่านของผมเนี่ยนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากให้กับนักวิจัยมจพ.ก็คือ ศูนย์วิจัยของพระจอมเกล้าพระนครเหนือเราเนี่ยมี ความสามารถในการช่วยเหลือนักวิจัยทั้งมหาวิทยาลัย ดังนั้นหากท่านสนใจจะทำวิจัยแล้วยังไม่สามารถจะเริ่มต้นในจุดไหนได้ ท่านก็แค่เดินเข้ามาที่ศูนย์วิจัยของเรา ที่ศูนย์วิจัยของเรามีคณาจารย์ มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา และยังสามารถจะขอทุนวิจัยที่ศูนย์วิจัยของเราได้ นอกจากนั้นศูนย์วิจัยของเรายังสามารถแนะนำแหล่งทุนที่จะทำให้นักวิจัยของเราไปขอทุนการทำวิจัยจากสถานที่ต่างๆ นอกจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ และเมื่อท่านทำงานวิจัยมาได้เรียบร้อยแล้ว มหาวิทยาลัยของเราก็ยังมี ความสามารถในการ ส่งเสริมให้ท่านนำเสนองานวิจัยในวารสารวิชาการทั้งในประเทศซึ่งเป็นวารสารวิชาการของเราและสากล ดังนั้นนักวิจัยของเราสามารถที่จะนำเสนองานวิจัยในระดับสากลก็ยังสามารถทำได้ ดังนั้นหากท่านสนใจทำวิจัยแค่ท่านเดินเข้ามาที่ศูนย์วิจัยของพระจอมเกล้าพระนครเหนือแห่งนี้ท่านก็จะได้รับคำแนะนำในอนาคตท่านจะต้องประสบความสำเร็จในการทำวิจัยอย่างแน่นอนเลยครับ